หลังจากที่ฟังคณะกรรมาธิการเมื่อวานนี้นะครับ ได้พูดแล้วก็ได้นำเสนอข้อมูล ก็ไปเปิดประชุมในเวทีย่อยวันนี้ก็กรรมาธิการก็มีการให้ข้อมูลเพิ่มเติมนะครับเกี่ยวกับการกระจายอำนาจและการ บริหาร การปกครองส่วนท้องถิ่นนะครับ ใช้เวลา3 ชั่วโมง 45 นาทีครับยังไม่จบก็จบตรงนี้เฉยนะครับยังไม่หมดแต่จบตรงนี้เฉยนะครับ ดูแล้วก็ไป จากข้อมูลที่อาจารย์บีนะครับได้บอกว่าให้ ไปดูหน้า 62 ถึงหน้า 72 นะครับ 11 ข้อนะครับว่าด้วยการกระจายอำนาจ ผลจากการแลกเปลี่ยนกันคุยกันนะครับปรากฏว่ามีความพึงพอใจในสิ่งที่กรรมาธิการร่างมาตรงนี้นะครับ หนึ่งเรื่องความสัมพันธ์ในแนวราบองค์การปกครองส่วนท้องถิ่นนะครับที่มาของคำว่าองค์การบริหารท้องถิ่นนั้นนี่ชอบนะครับพึงพอใจ การมีส่วนร่วมของประชาชนนะครับ สมัชชาประชาชน หรืออื่นๆที่มีความหมายคล้ายๆกับว่าเป็นสมัชชาพลเมืองโดยเฉพาะเนื้อหาสาระ ในฉบับร่างมาตรา 212 บอกว่าเป็นหน่วยงาน ไหนมีอำนาจบ้างนะครับมาตรา 215 การตรวจสอบที่มีคุณภาพนะครับไม่กำจัดสิทธิ์ใครให้ออกจากนอกวงมีพื้นที่ให้ชุมชนท้องถิ่นประชาชนมากขึ้นนะครับมีหน่วยงานสนับสนุนการขับเคลื่อนอย่างแท้จริงนะครับทำให้เกิดแผนปฏิบัติการโดยประชาชนนะครับมีการกำหนดช่วงระยะเวลาก็กำหนดจำลงไปว่า 5 ปีน่าจะออกมานะครับสนับสนุนคนตัวเล็กๆนะครับให้มีพื้นที่ของตนเอง การควบรวมท้องถิ่นขนาดเล็กที่มีทรัพยากรไม่เพียงพอนะครับก็ ชื่นชมนะครับ องค์กรปกครองส่วนท้องถิ่นมี จัดสมัชชานะครับให้แต่ควรต้องให้ยั่งยืนให้เกิดเป็นองค์กรมองเห็นตรงนี้เป็นภาพรวมที่ชื่นชมนะครับพึงพอใจ ชั่วโมงกว่าๆนะครับ พอใจนะครับการเปลี่ยนชื่อราษฎรเป็นพลเมืองพอใจครับมีความหมายที่แปลกแล้วก็มีในนัยยะที่ประชาชนถูกยกระดับขึ้นนะครับการควบรวมองค์กรเล็กๆนะครับหน่วยงานอยู่ในระดับท้องถิ่นควบรวมใหม่อันนี้ชื่นชมนะครับเพราะกระจัดกระจายมีมากเหลือเกินการย้ายข้ามท้องถิ่นก็ยุ่งยากนะครับถ้าจัดระบบตรงนี้ก็จะดีขึ้นนะครับ สมัชชาพลเมืองร่วมทำงานกับกอบตนะครับอันนี้ก็ชื่นชม นะครับ แล้วซึ่งเนื้อหาสาระข้างในนั้นดูแล้วนี่มีความกลมกลืนนะครับ คล้ายๆกับสิ่งที่ภาคเหนือได้คิดกันไว้คือจังหวัดจัดการตนเองนะครับเพื่อประโยชน์สุขในการเพื่อประโยชน์ในการบริหารท้องถิ่นนะครับเป็น องค์กรพัฒนาระดั ภาคนะครับจะช่วยทำให้พัฒนาพื้นที่เป็นไปอย่างเหมาะสม อันนี้มีนัยยะนะครับสองอันนะครับ ทั้งเห็นด้วยและไม่เห็นด้วยเห็นด้วยก็คือการเชื่อมโยงในภาคที่ไม่เห็นด้วยก็คือว่าเอ๊ะมันจะยุ่งยากเกินไปหรือเปล่ามันจะหลายองค์กรเกินไปหรือเปล่านะครับ แทนที่จะ ยกระดับการปกครองส่วนภูมิภาคให้เป็นส่วนกลางซะเลยอะไรอย่างนี้นะครับให้เหลือส่วนกลางกับท้องถิ่น นะครับ ยังมีนัยยะก็ฝากท่านกรรมาธิการ ต่อไปสิ่งที่มีอยู่แต่ควรปรับปรุงนะครับสิ่งที่มีอยู่สิ่งที่บันทึกไว้แต่ควรปรับปรุงในรัฐธรรมนูญนะครับหนึ่ง ประเด็นการพัฒนา การศึกษาเศรษฐกิจในองค์กรปกครองส่วนท้องถิ่นนะครับ ตรงนี้ อยากเพิ่มเนื้อหาให้มากขึ้นอยากเพิ่มอำนาจของการปกครองส่วนท้องถิ่นให้มากขึ้นนะครับ ลดองค์กรปกครองส่วนท้องถิ่นและหน่วยงานในจังหวัดอันนี้อยากให้ทำจริงๆนะอยากให้เป็นจริงให้ลดลงนะครับมันค่อนข้างจะมากไปนะครับการตรวจสอบที่มีคุณภาพมีประสิทธิภาพมากขึ้น ตรงนี้อยากให้ปรับปรุงนะครับ สร้างพื้นที่ให้ชุมชนมากขึ้นมองเห็นว่าการสร้างพื้นที่ตรงนี้การสร้างโอกาส ในการเข้าไปตัดสินใจในการบริหารการสาธารณะยังไม่พอนะครับ ตัดคำว่าควรตัดคำว่าอาจควร ให้เป็นย่อมต้องไปนะครับให้ชัดเจนนะครับถ้าเป็นควรเป็นอะไรเนี่ยดูเหมือนคลุมเครือไป การกำหนดพื้นที่ อยากให้มีในรัฐธรรมนูญเนี่ยกำหนดพื้นที่การจัดสรรทรัพยากรยกตัวอย่างเรื่องป่าให้มันชัดเจนว่าอันไหนคือของท้องถิ่นอันไหนคือรัฐส่วนกลางจะต้องดูแล นะครับเรื่องป่าเรื่องน้ำเรื่องแร่ธาตุเรื่องทรัพยากรอื่นๆนะครับอยากให้ชัดเจนว่าอันไหนคืออำนาจหน้าที่ของส่วนกลางอันไหนคืออำนาจหน้าที่ของท้องถิ่นนะครับ การแบ่งเขตเลือกตั้งการแบ่งเขตเลือกตั้งขององค์กรปกครองส่วนท้องถิ่นไม่ว่าจะเป็นตำบลหรือเทศบาลนะครับควรมีการกระจายตัวแทนมาจากทุกหมู่บ้านนะครับ แล้วก็ ให้ส่งเสริมอันนี้อาจจะขยับไปหน่อยนะครับไปควบรวมกับทางคุณธรรมเพราะเกี่ยวข้องกับภาคประชาชนนะครับก็คือสร้างคุณธรรมจริยธรรมกับเจ้าหน้าที่ของรัฐนะครับ ถ้าผู้มีคนลงสมัครทางการเมืองหรือเป็นตัวแทนของตรงนี้นี่ควรมีระบบการตรวจสอบระบบการอบรม มีวุฒิบัตรมีอะไรนะครับรับรองว่ามีคุณธรรมมีจริยธรรมนะครับ ลดบทบาท อำนาจหน้าที่ของนักการเมืองที่เข้าไป ที่อยู่ข้างนอกที่เกิดจากการเลือกตั้ง อย่าให้เข้าไป แทรกแซงในการปกครองส่วนท้องถิ่นนะครับให้ลดลงนะครับ บทบาทหน้าที่ของสมัชชาพลเมืองหรือกลไกภาครัฐตรงนี้นี่ โดยภาพรวมควรมีกฎเกณฑ์เหมือนกันทั้งประเทศ ยกเว้นลักษณะเฉพาะเช่นภูมินิเวศหรือทางวัฒนธรรมต่างๆก็จำแนกแยกออกไปนะครับอันนี้คือสิ่งที่ควร โอ้เยอะแยะเลย นะครับ การเปลี่ยนแปลงเชื่อมโยงตรงนี้นี่นะครับควรยึดโยงถึงปัญหาความทุกข์ยากของประชาชนนะครับยึดโยงไปไม่ใช่ไปเรื่อยๆนะครับลดอำนาจความเหลื่อมล้ำเรื่องค่าตอบแทนเงินเดือนของผู้บริหารนะครับก็ให้มันชัดเจนนะครับ การซ้ำซ้อนของหน่วยงานท้องถิ่นแต่ละจังหวัดกับหน่วยงานส่วนกลางหรือหน่วยงานอื่นๆอันไหนที่มันอะไรมันคาบเกี่ยวกันอยู่ก็ให้จัดบทบาทให้มันชัด อย่า จัดบทบาทให้มันชัดนะครับอันไหนที่อยู่รวมกันอยู่ในพื้นที่เดียวกันเป็นเนื้อเดียวกันก็ควรจัดความสัมพันธ์ให้มันชัดนะครับว่าคือยังไงนะครับ ภารกิจขององค์กรภาคถ้าหากว่ามีนะครับถ้าหากว่ายังมีอยู่ไม่ได้ยกระดับเป็นส่วนกลางไปนะครับก็ให้ระบุให้ชัดเจนนะครับปรับปรุงกฎหมายลูกที่ร่าง ที่มันจะเชื่อมโยงกับการปกครองส่วนท้องถิ่นนะครับปรับปรุงให้สอดคล้องกับรัฐธรรมนูญหรือสอดคล้องกับเรื่องราวใหม่ๆนะครับที่สภาพลเมืองจะขยับมานะครับ ต้องกระชับ ช่วยหน่อยไหมคุณสามารถ เปลี่ยนสภาตรวจสอบคำว่าตรวจสอบนี้ไม่ค่อยเหมาะนะครับดูแล้วไม่ดีก็ให้เป็นสภาพลเมือง ตรงนั้นส่วนเนื้อหาสาระก็ให้ว่ากันไปว่ายังไงนะครับมันมีหลายอันอยู่บทบาทหน้าที่นะครับ คนในพื้นที่จังหวัด ควรกำหนดให้มีสิทธิและผลประโยชน์จากทรัพยากรนะครับในพื้นที่ของตนเองนะครับ ถึงยังไงเรื่องภาคี เรื่องกลไกการสร้างกติกาต่างๆต้องหนุนเสริมให้กลไกประชาชนเข้มแข็งถึงจะยั่งยืนครับนะครับ ความไม่ใสสะอาดความไม่โปร่งใสต่างๆนี่ อาจจะนำไปสู่เรื่องราวต่างๆที่ประชาชนไม่บรรลุผลนะครับ ปรับปรุงอีกนะครับ การเปิดช่องว่างให้เกิดการกระจายอำนาจบางทีการกระจายอำนาจถ้าเกิดออกมาแล้วไม่มีมาตรการคุ้มครองป้องกันดีนะครับประโยชน์ตรงนั้นอาจจะไม่ตกถึงชาวบ้านนะครับ ลดการรวมศูนย์อำนาจสั่งการจากส่วนกลางอันนี้ก็ชัดเจนนะครับ อำนาจรัฐซ้อนอันนี้ขยับไปแล้วนะครับที่ซ้อนต้องจัดบทบาทนะครับมันชัดเจน ยกเลิกระบบ อันนี้มาขยับถึงพูดมาถึงตรงนี้ควรยกเลิกระบบ การบริหารส่วนภูมิภาคหรือขยับให้ไปเป็นส่วนกลางไปไม่อยากให้มีตรงนี้ ปฏิรูปที่ซ้ำซ้อน ปฏิรูปในส่วนที่ซ้ำซ้อนนะครับ ในอำนาจการใช้อำนาจที่ซ้ำซ้อน สมัชชาพลเมืองควรมาจากทุกภาคส่วน นะครับควรมาจากทุกภาคส่วนนะครับ ตั้งแต่ระดับตำบลจนถึงระดับชาติถ้ามีนะครับข้าราชการนักการเมืองแยก ให้ชัดเจนนะครับ ลด ปรับปรุง มีเรื่องบอกว่ารัฐธรรมนูญมันมีหลายมาตรา ถ้าปรับลงได้ให้มันเหลือน้อยข้อได้ก็จะเป็นเรื่องดีนะครับ หลายมาตราเกินไปนะครับ เขาบอกให้เหลือ2มาตราผมว่าก็ลำบากกรรมาธิการอยู่นะครับ ให้อำนาจการตัดสินใจโครงการรัฐ เป็นของภาคประชาชนนะครับภาคประชาสังคมควรมีส่วนร่วมในการแก้ไขปัญหานะครับให้มากขึ้นนะครับ กำหนดคุณสมบัติของผู้บริหาร ส่วนท้องถิ่นให้ชัดเจนนะครับเพียงพอเหมาะสมนะครับเช่นวุฒิการศึกษานะครับส่วนที่ไม่มีบัญญัติไว้ใน ฉบับร่างไม่ว่าจะเป็นเนื้อหาสาระหรือมาตราอะไร นะครับก็คือเรื่อง ไม่ได้บัญญัติเรื่องกฎหมายรับรองสถานภาพเข้าใจว่าตรงนี้อาจจะเชื่อมโยงความคิดเห็นยังไม่ชัดนะครับความจริงก็ต้องมีรับรองนะครับ ไม่ควรเป็นไปเองไม่ควรเป็นไปเองนะครับ อยากให้เพิ่มสภาประชาชนอันนี้พี่น้องในส่วนของสภาประชาชนนะครับก็เสนอว่าถ้ามีสภาพลเมืองแล้วเนี่ยควรมีองค์กรต่างๆที่มีอยู่ควรให้มีอิสระ ที่จะเข้าร่วมในสมัชชาพลเมืองเช่นสภาประชาชนหรือกลไกอื่นๆนะครับ แล้วก็อยากให้มีการเคลื่อนไหวอย่างแท้จริงออกกฎหมายออกระเบียบหรือวางกติกาทางรัฐธรรมนูญให้ประชาชนได้เข้าร่วมได้นะครับ ภาคประชาชนเองก็ต้อง เปิดในรัฐธรรมนูญเองต้องเปิดให้มีการตรวจสอบพัฒนาตนเองดูแลตนเองตรวจสอบตนเองของภาคประชาชนด้วยนะครับ การควบคุมค่าใช้จ่ายถ้ามีกลไกตรงนี้มันจะมีงบประมาณ เรื่องงบประมาณเรื่องอะไรนี่ อยากให้กำหนดเปิดช่องไว้ว่าทำยังไงงบประมาณที่มาถึงจะไม่ให้เกิดความปั่นป่วน ประชาชนก็ต้องยกระดับเรื่องตรงนี้ด้วยนะครับ จัดงบประมาณอุดหนุนดูแลนะครับถ้าหากเป็นกิจกรรมเรื่องภูมินิเวศเรื่องวัฒนธรรมเรื่องป่าเรื่องน้ำนะครับก็ ในส่วนนี้ควรจัดงบประมาณให้ เยอะแยะไปนะครับ ประชาชนกำนันผู้ใหญ่บ้านควรมีส่วนร่วมตรงนี้นะครับ ประชาชนควรตื่นตัวการมีส่วนร่วมให้มากเปิดช่องตรงนี้ให้มากนะครับอาจจะเป็นพระราชบัญญัติการมีส่วนร่วมอะไรอย่างนี้นะครับก็ขยายออกมาต้องให้ประชาชนทุกสิ่งสำคัญนั่นเองก็คือว่าประชาชนยังไม่เข้าใจ ประชาชนยังไม่เข้าใจเท่าไหร่นะครับเรื่องกลุ่มพวกเรานี่ คนข้างมากยังบางทียังไม่เข้าใจตรงกันนะครับควรจะมีกลไกในการขยับตรงนี้เพื่อให้ประชาชนเข้าใจมาก
หมายถึงเข้าใจเรื่องอะไร
เข้าใจเรื่องสมัชชาประชาชนครับเรื่องสมัชชาประชาชนเรื่องการปกครองส่วนท้องถิ่นเรื่องการกระจายอำนาจครับ แล้วก็องค์กรชุมชนเองที่มีอยู่ที่เราบอกว่ามีอยู่ควรเป็นกลไกสำคัญในการขับเคลื่อนตรงนี้ด้วยนะครับการสร้างพลเมืองต้องเป็นรูปธรรมนะครับสมัชชา ต้องมีความเป็นอิสระพอสมควร ไม่ควรจะไปขึ้นตรงกับองค์การบริหารส่วนตำบล หรือหน่วยปกครองส่วนท้องถิ่นมีความอิสระนะครับ เพิ่มความเข้าใจ สมัชชาควรถูกระบุ ให้มีกฎหมายมารับรองตรงนี้นะครับ เมื่อออกกฎหมายมาประกอบเรื่องสมัชชาประชาชนเนี่ย ควรมีบทบัญญัติมารับรองตรงนี้นะครับซึ่งประชาชนเองก็อาจจะเป็นเรื่องกลไกที่ขยับมาแล้วไม่มีคนควบคุมนะครับอาจจะคิดตรงนี้มากหน่อยนะครับสิทธิชุมชนต่างๆควรเข้ามามีส่วนร่วมนะครับควรมีการทำประชามติ เป็นไปได้ไหมอย่างนี้นะครับเช่นเรื่องรัฐธรรมนูญตรงนี้ถ้าทำประชามติได้ ทำประชามติจากภาคประชาชนทั้งประเทศนะครับอาจจะมีน้ำหนักนะครับ การเรียนรู้คู่ไปกับประชาชนนะครับคณะกรรมการส่งเสริมจังหวัดการตนเองควรมีแล้วก็มาจากหลายภาคส่วนนะครับการขับเคลื่อน เพิ่มบทบัญญัติการถอดถอนผู้บริหารในตำบลนะครับลงโทษผู้กระทำความผิดให้มากขึ้นนะครับสร้างระบบคุณธรรมนะครับป้องกันการคอร์รัปชันของนักการเมืองและข้าราชการนะครับให้มีกฎหมายรับรองเครือข่ายองค์กรภาคประชาชนโดยที่ไม่ต้องซับซ้อนมากนักขอบคุณมากครับ
ค่ะขอบคุณค่ะสำหรับสีแดง
นะคะก็สำหรับกลุ่มที่ได้รับมอบหมายนะคะก็คือกลุ่มแดง2เรื่องของกระจายอำนาจแล้วก็สมัชชาพลเมืองนะคะก็ได้รับเกียรติจากท่าน กรรมาธิการยกร่างนะคะท่านศาสตราจารย์เกียรติคุณนายดร.นายแพทย์กระแสชนะวงศ์แล้วก็ท่านประชาเตรัตน์นะคะสรุปสาระสำคัญนะคะภายใน5นาทีที่จะ ถอดบท สาระสำคัญให้ทุกท่านได้เข้าใจนะคะสำหรับกลุ่มแดง2นะคะสำหรับข้อแรกก็คือประเด็นเรื่องความพึงพอใจนะคะทางกลุ่มเนี่ยเห็นด้วย ได้แก่เรื่องของธรรมาภิบาลในองค์กรปกครองส่วนท้องถิ่นไม่ว่าจะเป็นเรื่องของการบริหารงานบุคคลนะคะแล้วก็ในส่วนของสมัชชาพลเมืองเนี่ยเห็นด้วยสำหรับที่หน้าที่ของสมัชชาพลเมืองที่จะเข้าไปตรวจสอบการทำงานของท้องถิ่นแล้วก็เข้าไปมีส่วนร่วมด้วยนะคะในเรื่องของโครงสร้างอำนาจหน้าที่เนี่ยก็เห็นด้วยว่า ในภาพรวมควรจะมีการยุบรวมองค์กรปกครองส่วนท้องถิ่นแล้วก็เห็นด้วยว่าควรจะมีระบบ การจัดการเมืองอย่างเช่นการเสนอเรื่องของผู้จัดการเมืองหรือระบบขององค์กรปกครองส่วนท้องถิ่นที่มีความหลากหลายมากขึ้นในเรื่องของกระจายอำนาจให้กับองค์กรปกครองส่วนท้องถิ่นเนี่ยก็จะเห็นด้วยในหัวเรื่องเกี่ยวกับงบประมาณอำนาจหน้าที่ทรัพยากรไม่ว่าจะเป็นทรัพยากรบุคคลหรือทรัพยากรทางด้านการเงินการคลังนะคะแล้วก็เห็นด้วยที่จะเห็นการอยากเห็นการกระจายอำนาจตามฐานของภูมิสังคมและวัฒนธรรมนะคะแล้วก็ประเด็นสุดท้ายการเลือกตั้งผู้ว่าทางตรงทางกลุ่มเนี่ยเห็นด้วยว่าควรจะมีการเลือกตั้งผู้ว่าทางตรงแล้วก็ จังหวัดจัดการตนเองนะคะอันนี้เสร็จสิ้นประเด็นเรื่องความพึงพอใจอันนี้สาระสำคัญนะคะ เรื่องของอยากเห็นอะไรนะคะหรือสิ่งที่ต้องปรับปรุงแก้ไข ก็คือเรื่องของการบังคับใช้กฎหมายอย่างเด็ดขาดนะคะ ประเด็นที่2เรื่องของบริการงานสาธารณะอยากจะให้องค์กรปกครองส่วนท้องถิ่นเนี่ย พิจารณาถึงฐานความสำคัญแล้วก็คำนึงถึงประโยชน์สูงสุดของประชาชนเป็นที่ตั้งนะคะ ในเรื่องของงบประมาณท้องถิ่นเนี่ยอยากจะให้ปรับปรุงแก้ไขว่างบเนี่ยมีข้อเสนอที่หลากหลายแตกต่างกันไปข้อเสนอแรกอยากจะเป็น 60-40 นะคะแล้วก็ 50-50 แล้วก็ 70-30 คืออย่างน้อยที่สุดเนี่ยถ้าไม่ได้เลยขอ 50-50 อย่างละครึ่งระหว่างรัฐกับท้องถิ่นนะคะการเรื่องของการดำรงตำแหน่งทางการเมืองนะคะสิ่งที่ต้องปรับปรุงแล้วก็แก้ไขเนี่ยในส่วนของท้องถิ่นเห็นว่าผู้ดำรงตำแหน่งทางการเมืองเนี่ยไม่ควรเกิน2วาระในส่วนของการบริหารงานท้องที่ก็เห็นว่า สิ่งที่ต้องปรับปรุงแก้ไขคือกำนันผู้ใหญ่บ้านเนี่ยควรจะอยู่ในตำแหน่งถ้าไม่ใช่4ปีก็ไม่ควรเกิน5ปีนะคะ โครงสร้างอำนาจหน้าที่ขององค์กรปกครองส่วนท้องถิ่นมุ่งเน้นที่พื้นที่การทำงานที่มีความเหมาะสมก็คือมุ่งเน้นไปที่ยุทธศาสตร์ท้องถิ่นท้องที่เป็นหลักนะคะแล้วก็อย่าให้พื้นที่ขององค์กรปกครองส่วนท้องถิ่นเนี่ยทับซ้อนด้วยกันเองระหว่างเช่นเทศบาลกับเทศบาลหรือเทศบาลกับอบต.หรืออบจ.นะคะรวมทั้งสิ่งที่สำคัญท้ององค์กรปกครองส่วนท้องถิ่นไม่ควรมีพื้นที่ซับซ้อนกับหน่วยงานราชการที่มีสังกัดอยู่ในพื้นที่นั้นๆด้วยนะคะ ต่อไปนะคะประเด็นที่อยากจะให้แก้ไขเพิ่มเติมก็คือการเรื่องของการแบ่งแยกอำนาจหน้าที่ขององค์กรปกครองส่วนท้องถิ่นให้ชัดเจนนะคะระหว่างอบจ.กับเทศบาลเพราะมีภารกิจหน้าที่บางอย่างที่ยังคงซ้ำซ้อนกันอยู่นะคะ รูปแบบของการบริหารงานนะคะ เห็นว่าควรจะมีคณะกรรมการบริหารเมือง เช่นผู้จัดการเมืองแบบมืออาชีพเข้ามาทำหน้าที่ตรงนี้นะคะ ไม่สังกัดกลุ่มหรือพรรคการเมืองใดๆ แล้วก็การบริหารงานบุคคลในท้องถิ่นเนี่ยก็อยากจะให้ปรับปรุงเรื่องของระบบการสรรหาตัวแทนที่มีความชัดเจน ที่สำคัญก็คือไม่ควรจำกัดด้วยจำนวนคน เพราะอาจจะเป็นการ ปิดโอกาสของบางกลุ่มเข้าไปทำงานนะคะ แล้วก็เรื่องของการเงินการคลังในท้องถิ่นเนี่ยอยากให้ยกเลิกเงินอุดหนุนท้องถิ่นไปเลยนะคะ แล้วก็ให้องค์กรปกครองส่วนท้องถิ่นเนี่ยบริหารงานแล้วก็เงินตามภารกิจหน้าที่ของตนเองนะคะ แล้วก็ที่สำคัญที่ทางกลุ่มนะคะเสนอแล้วก็มีการพูดย้ำหลายครั้งก็คืออยากให้ยกเลิกโครงสร้างราชการส่วนภูมิภาคก็นั่นหมายความว่าคือยุบไปเลยนะคะ ประเด็นถัดมา พอดีแผ่นกระดาษไม่พอนะคะ สิ่งที่อยากแก้ไขเพิ่มเติมก็คือ การควบรวมหรือการยุบรวมองค์กรปกครองส่วนท้องถิ่นเห็นด้วยเลยที่จะให้แค่หนึ่งพื้นที่มีแค่หนึ่งองค์กรปกครองส่วนท้องถิ่นเท่านั้นนะคะ แต่ก็มีผู้เข้าร่วมสัมมนานะคะบอกว่าอย่างไรก็ดีมันก็ไม่เห็นด้วยในประเด็นนี้ เพราะว่าในพื้นที่มันมีความแตกต่างหลากหลาย ถ้าบริหารงานแบบองค์กรปกครองส่วนท้องถิ่นเดียวกันก็เดี๋ยวจะมีปัญหานะคะ แล้วก็อยากให้แก้ไขเพิ่มเติมสิทธิ์ของผู้หญิงเด็กผู้ด้อยโอกาส แล้วก็เน้นเรื่องของการส่งเสริมจิตอาสาเข้าไปทำงานนะคะ แล้วก็เปิดโอกาสให้ประชาชนมีสิทธิ์เลือกกำนันผู้ใหญ่บ้านโดยคนในตำบลโดยตรงนะคะ เช่นเลือกกำนันก็คือให้ประชาชนเลือกนะคะ ไม่ใช่ให้ตัวแทนหรือคนใดคนหนึ่งมาเลือกกำนันนะคะ สำหรับประเด็นถัดมานะคะ ประเด็นของ อันนี้ หัวข้อที่ทางกลุ่มนะคะ พูดย้ำแล้วก็เน้นเป็นใจความสำคัญของกลุ่มก็คือเรื่องของสมัชชาพลเมืองนะคะ ทางกลุ่มเนี่ยบอกสั้นๆนะคะว่า 1 สมัชชาพลเมืองเนี่ยจะต้องมาจากสมาชิกที่มีความหลากหลายจากทุกส่วนของสังคม และที่สำคัญสมาชิกเหล่านั้นจะต้องสังกัดในพื้นที่ อย่างน้อย 5 ปีนะคะ กรณีที่ 2 หากสมัชชาพลเมืองจะเป็นองค์กรหรือเปล่า หรือจะเป็นเวทีสมัชชาพลเมือง หากเป็นองค์กรเนี่ยนะคะ ก็จะต้องมีหน้าที่ติดตามงานประสานตรวจสอบนะคะ ถ้าหากเป็นเวทีเนี่ยก็เอาไว้สำหรับขับเคลื่อนประเด็นเฉพาะกิจหรือเปล่านะคะ อย่างไรก็ดีสมัชชาพลเมืองทางกลุ่มเสนอว่าจำเป็นจะต้องมีกฎหมายออกมารับรองนะคะ การจัดตั้งสมัชชาพลเมือง ประเด็นถัดมานะคะ สิ่งที่อยากแก้ไขเพิ่มเติมก็คือขอบเขตการทำงานของสมัชชาพลเมืองจะต้องมีความชัดเจนเช่นว่าด้วยเรื่องของอำนาจหน้าที่ในการจัดสรรทรัพยากรธรรมชาติในท้องถิ่นของตนเองนะคะ ประเด็นถัดมาสมาชิกสมัชชาพลเมืองเหล่านั้นเวลาทำงานนะคะจะต้องให้หลักประกันสมาชิกเหล่านั้นหรือคุ้มครอง เช่นอาจจะใช้ระบบการคุ้มครองพยาน ด้วยเช่นเดียวกันนะคะ ก็มีผู้ให้ความคิดเห็นบอกว่า กรณีสมัชชาพลเมืองเนี่ยก็สามารถ ที่จะมาจากการยกระดับของสภาองค์กรชุมชนขึ้นมาเป็นสมัชชาพลเมืองก็ได้เพราะเนื่องจากในพื้นที่ก็มีสภาองค์กรชุมชนอยู่แล้วนะคะ สมัชชาพลเมืองดังกล่าวนะคะก็อยากให้มีสถานภาพเป็นสภาพลเมืองที่มีหน่วยงานสนับสนุนการทำงานเช่นกองเลขาธิการนะคะสภา สมัชชาพลเมืองดังกล่าวจะต้องทำหน้าที่หลักในการตรวจสอบและการสรรหา สมาชิกที่ชัดเจนนะคะมีคณะกรรมการกลางของสมัชชาพลเมืองด้วยนะคะ สิ่งที่น่าสนใจจากการเสนอความคิดเห็นในกลุ่มนี้ก็ บอกว่าการ อยากเสนอให้มีการจัดทำแผนพัฒนาตำบลหรือที่เรียกว่าธรรมนูญตำบลระยะยาวนะคะเป็นการวางวิสัยทัศน์อย่างน้อย 20 ปีล่วงหน้านะคะเพื่อที่จะเห็นว่าในภาพรวมในอนาคตตำบลหรือพื้นที่เหล่านี้จะมีทิศทางการพัฒนาท้องถิ่นอย่างไรนะคะ รวมทั้งอยากจะขอให้มีการแก้ไขกฎหมายอื่นๆกฎหมายลูกหรือกฎหมายที่เกี่ยวพันกับสมัชชานะคะไม่ให้มีการขัดขวางการทำงานหรือบทบาทอำนาจหน้าที่ของสมัชชาพลเมือง รวมทั้งบทบาทหน้าที่ของสมัชชาพลเมืองยังครอบคลุมไปถึงการตรวจสอบการทำงานของนักการเมืองและรวมไปถึงการถอดถอนนักการเมืองและข้าราชการประจำด้วย สมัชชาพลเมืองสามารถจัดตั้งได้ในระดับตำบลและก็จังหวัดแต่ในขณะเดียวกันก็มีผู้ให้ความคิดเห็นว่าควรจะต้องมีในระดับอำเภอด้วย สมัชชาพลเมืองจะต้องมีความ สอดประสานการทำงานระหว่างหน่วยงานในท้องถิ่นในพื้นที่กับหน่วยงานองค์กรขององค์กรปกครองส่วนท้องถิ่นทำงานร่วมกันนะคะ ประเด็นสุดท้ายนะคะ ทางกลุ่มมีประเด็นเพิ่มเติมนอกเหนือจากที่ดิฉันกล่าวมานะคะ ก็คือ 1. จำเป็นจะต้องมีกฎหมายลูกออกมารองรับ สมัชชาพลเมือง รวมทั้งบทบาท ต่างๆ และบทกำหนดโทษ สำหรับผู้กระทำผิดอย่างชัดเจน 2. ประเด็นเพิ่มเติมที่อื่นๆนะคะ ก็คือการเลือกกำนันโดยตรงนะคะ โดยกำนันดังกล่าวมีวาระ 5 ปี 3 นะคะการแต่งตั้งคณะกรรมการการบริหารงานบุคคลในท้องถิ่นให้มีความชัดเจนมากขึ้นในปัจจุบันนะคะ 4 นะคะ ควรจะต้องมีสมัชชาพลเมืองระดับอำเภอด้วย 5 นะคะ อยากจะให้ตำรวจสังกัดองค์กรปกครองส่วนท้องถิ่นนะคะ แล้วก็อีกประเด็นหนึ่งคือให้ ยุบรวมภูมิภาค อันนี้เน้นย้ำไปแล้วนะคะ สิ่งที่สำคัญสำหรับบทบาทของสมัชชาพลเมืองก็คือ สมาชิกสมัชชาพลเมืองไม่ควรมีเงินเดือน แต่ควรให้เป็นเบี้ยเลี้ยงเวลามีการประชุมต่างๆ และสิ่งที่ ผู้เข้าร่วมความคิดเห็นนะคะ อยากจะเพิ่มเติมก็คืออยากให้มีเวทีแลกเปลี่ยนแล้วก็พูดคุยเพื่อดึงประเด็นสาระสำคัญแบบนี้อีก บ่อยๆมากขึ้นนะคะ กรณีการยุบรวมส่วนภูมิภาคนะคะ ถ้าหากไม่สามารถทำได้ก็ให้ ราชการส่วนภูมิภาคเนี่ยรวมไปอยู่กับส่วนกลางเลยนะคะ แล้วก็แบ่งอำนาจหน้าที่กันทำนะคะ ประเด็นหนึ่งนะคะ ทาง ผู้ให้ความคิดเห็นนะคะ บอกว่าการกระจายอำนาจ ขององค์กรปกครองส่วนท้องถิ่นหรือของพื้นที่เนี่ย ถ้าอยากให้ท้องถิ่นมีความพัฒนา มีการพัฒนาคุณภาพชีวิตมากขึ้นเนี่ย ควรจะต้องให้องค์กรปกครองส่วนท้องถิ่นสามารถจัดเก็บรายได้ด้วยตนเอง ซึ่งรายได้ที่ท้องถิ่นสามารถจัดเก็บได้ด้วยตัวเองเนี่ยค่ะ ก็มาจากภาษีทรัพย์สิน เช่นภาษีรถ ภาษีบ้านนะคะ หากเงินรายได้เหล่านี้นะคะ ตกเป็นขององค์กรปกครองส่วนท้องถิ่น ก็แน่นอนว่าการพัฒนาคุณภาพชีวิต หรือการจัดทำบริการสาธารณะในท้องถิ่นก็คงจะดีมากขึ้นนะคะ แล้วก็มีผู้เสนอทิ้งท้ายเอาไว้นะคะ ว่าอยากให้มีการเลือกตั้งผู้ว่าโดยตรงมากขึ้นนะคะ แล้วก็ประเด็นสุดท้ายที่สำคัญเลยนะคะ แล้วก็เรียกเสียงฮือฮาได้ก็คืออยากให้ลดเงินเดือนสสและสวลงค่ะ อันนี้ก็จะเป็นสรุปสาระสำคัญของกลุ่มแดง2ขอบพระคุณค่ะ
ค่ะขอบคุณนะคะ